Behind the scenes JDAYJNIGHT ศูนย์ศูนย์สามอ่ะเปิดมาอ่ะเล่นลูกอะไรอยู่เนี่ยลูกเหลืองๆอ่ะเต้นเต้น warm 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 บูทบูทบูทเราจะได้เข้าฉากแล้วอ่ะโอเคเข้าฉากกินโจ๊กกันหวานๆฉากนี้ต้องดูนะจ๊ะหวานเวอร์อ่ะแล้วทีนี้มาปะทะคารมเจอกันทุกคนใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำความวุ่นวายให้สีต่างๆอันเนี้ยต้องไปดูในซีรีส์นะจ๊ะอ่ะอันนี้ก็มาแบบเอาน้ำมาให้ผู้ชายเหรอลูกอ่ะมีความสุขมีความสุขน่าจะถ่ายผ่านแล้วเนาะตีตี้เห็นกล้องไม่ได้อ่ะมาอยากเป็นไอดอลแล้วหนึ่งสองสามสี่ step นางเยอะอ่ะอันนี้ก็แบบดึงซิหล่อหล่อดึงดึงอ่ะอันนี้บทยาวก็ต้องจำกันหน่อยอ่ะไม่ให้ไปจะอยู่กับนายอยู่กับเราก่อนโอเคอ่ะมาเล่นบาสอีกแล้วนี่แหละเป็นนักเต้นเสร็จแล้วเป็นนักบาสนะจ๊ะตีตี้แบบหลายกิจกรรมโอ้ยอันนี้น่าสงสารมากไปฉากโดนฟาดจะอยู่ในอันไหนต้องไปดูกันนะฮะแล้วก็โอ้ยน้องน่าเอ็นดูมากอ่ะตัดมาก็คือมารอผู้ชายนัดกันไว้นัดกันไว้ผู้ชายแต่งตัวหล่ออ่ะแล้วก็นี่ก็เลิกกองแล้วเหรออันนี้คือเหมือนวันสุดท้ายของการถ่ายทำจากทุกคนมารวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปนี้น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้ JDAYJNIGHT ด้วยนะไปดูกันจ้า